กำนัน เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ
กำนันดื่มอะไรหน่อยไหม
ไม่เป็นไร เรื่องบ่อนที่เราคุยกันไว้ ผมไปเจรจากับสารวัตรมาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องแค่นี้ กำนันต้องมาหาผมถึงที่นี่เลยเหรอ หรือว่า ไม่ใช่เรื่องนี้ แล้วกำนันน่ะ มีเรื่องด่วนอะไรที่จะมาคุยกับผมนะ
ผมอยากให้แสงดาวแต่งงาน
จู่ๆทำไมกำนันแสงถึงอยากให้หนูแสงดาวแต่งงานล่ะ
ช่วงนี้มันมีหนุ่มๆเข้ามาเกาะแกะยายดาวหลายคน ผมไม่ไว้ใจเลย
ก็ตามภาษาผู้หญิงสวยๆนะ มันไม่แปลกเลยที่จะมีหนุ่มๆมาตามจีบ
ก็จริงอย่างที่เสี่ยพูดนะครับ แต่ผมไม่สบายใจ เพราะแต่ละคนที่มันเข้ามา ผมไม่รู้ว่ามันจะดูแลแสงดาวได้จริงๆหรือเปล่า
แล้วหนูแสงดาวเนี่ย ถูกอกถูกใจใครบ้างหรือเปล่าล่ะกำนัน
ก็ไม่มีเลย แล้วผมก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเหมาะสมกับยายดาว นอกจาก จอมพล ลูกชายของเสี่ย
กำนันนี่ก็พูดเกินไป ไอ้จอมพลเนี่ย มันไม่เป็นโลเป็นพายอะไรหรอก และอีกอย่างก็เพิ่งเรียนจบมาไม่นานนี่เอง
แต่ผมกลับเห็นว่าเอาการเอางานของจอมพลนะครับ ให้โอกาสได้ทำงานสัก 2-3 ปีเดี๋ยวก็เก่งเอง อีกอย่างนะเสี่ย เราสองบ้านดองกัน เรือล่มในหนอง ทองมันจะไปไหน จริงไหมครับ เอาอย่างนี้นะเสี่ย เรื่องสินสอด ผมจะไม่เอาจากเสี่ยสักแดงเดียว ส่วนเลิกแต่งงานเนี่ย เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการเอง
<laughs> อย่าเลยกำนัน กำนันให้ผมไปขอลูกสาวทั้งทีเนี่ย จะให้ผมไปมือเปล่าๆได้ยังไงล่ะ ยังไงอ่ะผมก็ต้องให้เกียรติกำนันอยู่แล้ว เอาเป็นว่ากำนันไปจัดการเรื่องฝั่งเจ้าสาวไว้ได้เลย ส่วนผมอ่ะ จะเป็นคนหาฤกษ์แห่ขันหมาก แล้วก็สินสอดทองมั่นไปเอง <laughs>
ขอบคุณเสี่ยจิวมากนะครับ
ทางนี้ยังต่างหาก ที่ต้องขอบคุณกำนัน ที่อุตส่าห์เชื่อมั่นในตัวเจ้าจอมอ่ะ เดี๋ยวถ้าเผื่อได้ฤกษ์แห่ขันหมากเมื่อไหร่เนี่ยนะ ผมจะรีบแจ้งให้กำนันรู้ทันทีเลย <laughs>
ยังไงผมก็ไม่แต่ง นี่ป้า ผมไม่ได้ชอบแสงดาวนะป้า
เดี๋ยวก่อนสิหรือฟังป้าบอกก่อน
โอ้ นี่ป้า สมัยนี้เนี่ย ป้าจะมาจับคุมถุงชนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ
ถ้าลือไม่ชอบอหนูแสงดาว แล้วลือชอบใคร
น้องพราวไง ผมบอกป้ามาตั้งหลายหนแล้ว
แล้วหนูพราวเนี่ยเขามีวี่แววชอบลือบ้างหรือเปล่าวะ
เรื่องแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาป่ะ ถึงเขาจะไม่ได้ชอบผมตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะหมดโอกาสนี่
หรือเนี่ยนะ ดื้อด้านจริงๆ โบราณเขาว่าไว้ ถ้าสาวเจ้าไม่มีท่าที ก็อย่าร้อยเสียเวลาเลย แล้วอีกอย่าง กำนันแสงเขาเองก็คงไม่ยอมให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยออกเรือนก่อนคนอื่นหรอก คิดดูสิ กำนันแสงเอามาเสนอให้เราถึงหัวบันไดบ้านแล้ว บ้าว่านะหนูแสงดาวเอง ก็ไม่เลวนะ เป็นถึงลูกสาวคนโต ต่อไปก็ต้องดูแลกิจการแทนกำนันแสงแน่ๆ คิดดูให้ดีสิ พวกเราเนี่ย มันได้คุ้มเสียมากแค่ไหน
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับ กลับมาทำไมล่ะครับ มันไม่จับแล้วหรือไง ได้เป็นคุณนายหรือเปล่า ในทองเส้นยาวเส้นใหญ่